โอ้เพื่อนๆเจอเห็ดค่ะเพื่อนๆ เห็ดอะไรคะเนี่ยเพื่อนๆกินได้ไหม ถ้ากินก็กินได้ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยค่ะ เพื่อนๆดูป่าสิเนาะ ก็เขาจะมีทางเดินตัดแยกไปทางนู้น ไปทางนี้แล้วก็มีสำหรับรถมอเตอร์เออไม่ใช่ รถ ให้ปั่นรถจักรยานนะคะเพื่อนๆป๊าป๊า they have trail map I see คะตลอดระยะทางเขาก็จะมีเนี่ยนะ แผนที่ให้ดูว่าตรงไหนอะไรอย่างไงอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็มี trail map มี คิว อาร์ code ให้เราไอตรงนี้ก็จะมีแผนที่กระดาษให้นะคะ สามารถหยิบได้ ลุงจิมก็หยิบมาหนึ่งแผ่น ดีมากเลย
We're going towards here.
ป๊าป๊า I see something in that you see เพื่อนๆดูสิเจออะไรเนี่ย ลุงจิมบอกว่าเก็บได้นะ แต่ว่าถ้าเอากระเป๋ามา ทีเนี้ยไม่ได้มีกระเป๋าไงเพื่อนๆนะเสียใจมากเลยน้าหมีเอามาย่ามเล็กๆ ใส่กระกล่องน้ำมาเพื่อนเฮ้ยดีใจดีใจ ทีนี้เรารู้แหล่งแล้วแหละ เราเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่อีกไหมอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนลุงมาดีกว่าแต่เช้าเลยนะน้าหมีจะเอา เอากระเป๋ามาด้วยล่ะเพื่อนๆ กระซิบกระซิบ ดีดีดีเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาเดินในป่าไปเรื่อยๆก่อนนะ เพราะเป็นเห็ดอะไรเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ น้าหมีรู้แต่ชื่อภาษาญี่ปุ่นค่ะ อ๋อ that's เจอ pond แล้วค่ะเพื่อนๆ เจอสระน้ำ เขาก็ทักมาใช่ปะอ๋อ this way we we stop ลัดมาถึงแหล่งน้ำแล้วขึ้นเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูเพื่อความสดชื่น Big boy you are a big boy มาใกล้ๆชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆดูดิตะไคร่น้ำติดอ่ะ เพื่อนเดี๋ยวเราจะไปสะพานตรงนั้นนะคะ น้องเต่าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ go this way ไปตรงสระน้ำนะคะเพื่อนๆ ตรงสะพานที่น้าหมีถ่ายให้ดู วิวสิคะ สวยไหมให้เห็นใช้เลนส์วายสวยมากเลยอ่ะ โอเค เพื่อนน้าหมีเดินลงมาแล้วนะ โอ้ สุดยอดบรรยากาศเพื่อนๆ โชว์วิวรอบๆบริเวณนะคะเพื่อนๆ คือที่เราออกมาวันนี้เพราะว่าน้าหมีตัดสินใจแล้วว่าทุกวันอาทิตย์น้าหมีจะหยุดพักผ่อน มานี่เฉยเลยเนี่ย เนี่ยจากเดี๋ยวก่อนนะ จากตรงนู้นน่ะที่เราเมื่อกี้ถ่ายเขาอะแล้วดูดิ นี่ นี่ นี่เขาเดินมาตามเรามาเพื่อนๆ เข้าไปข้างล่างแล้ว นี่ I hope you not come to kill me นะ
Yeah, I think he likes us.
<laughs>
<laughs>
Oh, that guy.
The water's clearer here. You get a better picture.
That guy. เพื่อน ดูดิ เพื่อนๆเห็นไหม เขาตามเรามาโอ้ยป้าป้า I think maybe someone give him food เนาะ
Yeah, but I don't think you're supposed to.
อืม
I would not.
อืม
Here comes a little one on the other side.
โอ้ มีลูกน้อยด้วยค่ะ นั่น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  ลูกน้อย Dad ลูกน้อยตัวนั้นอีก Many ป๊าป้า that's one small
Yeah.
อ๋อ
This one's very small. Look.
Yeah.
This guy.
โอ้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 
Two.
That's
There's more. There's, I just saw two here.
โอ้เอาเลิศไปแล้วอ่ะ ก็คนน้องเขาขี้อายค่ะตัวเนี้ย ไปแล้วว่าตัวเล็กน้อยนั่นอ๋อ that's one we don't have food, sorry. Next time นะ Maybe Monday. ไป go that way ไรดูแผนที่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอทางแยก โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้
Yeah.
ลุงเจอ <laughs> หนทางกลับแล้วค่ะ เดินมาประมาณ what time now เนาะ We walk about two hour
Yeah.
สองสามชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆ
We have a lot more.
อืม maybe มากกว่านั้นค่ะ เดี๋ยวดูเวลา ตอนนี้ใช้ถ่ายรูปอยู่ดูไม่ได้เนาะ นี่นี่คนนี้ My honey ตัวจริงค่ะ เพื่อนๆชอบการใช้ชีวิตเรียบง่ายในอเมริกานะคะ ฝากกดติดตามแฟนเพจและ YouTube แห่งนี้เป็นชื่อเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ